สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะ กราบสวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีรถอันติดเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยของอันติดนะคะ เป็น Toyota Altis 1.8V ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสีขาวตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวรับรองว่าถ้าเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ สวยงามแน่นอนนะ ไม่ผิดหวังไม่จกตาแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้รถสีขาวสวยๆเลยนะคะ เป็นโฉมเมนเชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ 6กไก่นหนู 8470 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของอันติดเขาเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี 2021 นะคะนี่ ยางปี 21 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีขยับเขยื้อนรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางนะคะ ด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือรอยบุบเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.8 ตัว V นะคะ ตัวท็อปสุดของ Altis เขาเลยนะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กระจกหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะสำหรับใครนะคะที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวท็อปสุดของอันติดเลยห้ามพลาดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้อันติดตัวท็อปนะคะ ตัว V มีแค่คันเดียวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ เครดิตดีไม่ต้องกลัวอะไรเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ เบอร์โทรหน้าจอ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 130,582 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของมือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าปุ่ม Engine Start นะ แอร์เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศานะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มี cruise control ให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นหน้าจอของเขากัน คันนี้นะคะ จะได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสนะ อ่ะสตาร์ทรถและนี่ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สวยๆเลย มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างเนาะเพราะว่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ กระจกหลังนะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจกหลังแบบออโต้นะคะ ลูกค้านี่กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้ปัดแสงตัดแสงให้อัตโนมัติเลยนะคะฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ ก็ตามสภาพเนาะรถมือสองก็ต้องมีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงของคันนี้นะคะ เป็นวิทยุ FM CD USB AUX ได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ เขามีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้มี Navi ให้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราถอด SD card ออกไปนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะใส่ให้ลูกค้าอีกทีนึงในวันที่รับรถนะคะ เพราะว่าเผื่อแบบเดี๋ยวเมมหายเนาะอันนี้ถอด SD card ออกไปนะคะคันนี้สามารถดูแผนที่ Navigator ได้ด้วยนะคะ มี Navi ให้นะสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า เบาะหนังสีดำตัดด้ายสีขาวเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ ลูกค้าเขามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้2รูนะคะสำหรับเบาะผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราทำสปาปรับสภาพให้ใหม่นะคะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะคันนี้แล้วเขาก็ มีอันนี้ด้วยนะเนี่ย ม่านไฟฟ้าด้านหลังอ่ะไม่ใช่ม่านไฟฟ้าดิเขาเรียกว่าม่านบังแดดด้านหลังนะคะเขาติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ นี่ดึงขึ้นดึงลงง่าย ๆเลยนะคะ ลูกค้ามีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าพับเบาะได้ด้วยนะ พับเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะ เป็นรถเก๋งที่พับเบาะได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ เปิดง่ายๆนะคะ อันนี้นี่อ่ะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขาก็กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเปรียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ 4-5 ใบเลยนะ เพราะว่าบอดี้เขากว้างมากๆนะคะสำหรับอันติสนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้พับเบาะได้นะ เห็นไหมเขาจะมีช่องแบ่งพับเบาะได้นะคะ ลูกค้าน่าจะพับจากข้างในนะคะ พับจากข้างในได้เลยนะคะ แต่ว่านัดถ่ายคลิปอยู่เนาะมือเดียวพับไม่ถนัดนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคันนี้พับเบาะได้นะ บอดี้ด้านล่างนะคะเดิมๆนะคะ อุปกรณ์แม่แรงล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆรอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีขยับเขยื้อนนะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าอันติดตัวท็อปนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวนะคะ เข้ามาแค่คันเดียวรับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ดูโอ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ลูกค้าภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สวยๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะห้ามพลาดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8V ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวท็อปเลย สีขาวสวยๆนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ